สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอล กัลโช่ เซเรียอา อิตาลีคู่ระหว่าง เอเอส โรม่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมลาซิโอ เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้าน เอเอส โรม่าเป็นฝ่ายต่อราคาที่เสมอขาว จะลงเตะกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีของค่ำคืนนี้ครับ ทัศนะในเกมนี้นะครับ เกมดาริบัตถึงกรุงโรมครับโรม่าเจ้าถิ่นฟอร์มของพวกเขาสวิงมากในช่วงที่ผ่านมาครับ เก็บชัยได้บ้างแล้วก็พ่ายแพ้บ้างในทุกๆสัปดาห์ เกมนี้พวกเขาจะต้องรับมือกับลาซิโอคู่ปรับร่วมเมืองนะครับ และเป็นเกมที่เจ้าถิ่นประมาทไม่ได้เด็ดขาด แต่จากการดูภาพรวมแล้วลาซิโอกำลังฟอร์มดี และน่าจะได้เปรียบในหลายด้าน ลาซิโอมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งกว่าครับในตอนนี้ รวมถึงเกมรุกที่มีความหลากหลายและอันตรายมากกว่าในช่วงที่ผ่านมา โดยการมีผู้เล่นสำคัญในแนวรุกที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ ในขณะที่โรม่าแม้ว่าจะมีนักเตะที่มีคุณภาพในทีม แต่ฟอร์มโดยรวมของพวกเขายังไม่นิ่งเท่าไหร่ครับ และมักจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในเกมบ่อยครั้ง ดังนั้นเกมนี้ยังเชื่อใจลาซิโอมากกว่าครับ เกมนี้เทใจไปบอลรองครับ เห็นคนเลือกเชียร์ลาซิโอเหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ